ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ 8 ธันวาคมครับหลังจากที่มีการปะทะกันดุเดือดที่ผ่านมากลายเป็นว่าไทยเราก็ถล่มฐานเขมรสำเร็จนะครับกับกระเช้าตาควายหลังเนิน 350 แตกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับทั้งบันไดการส่งกำลังเติมกำลังซึ่งตอนนี้เนี่ยระดมยิงกันหนักมากหลายต่อหลายพื้นที่เรียกว่าเป็นการปะทะรบตลอดแนวเลยกับพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 เองแต่เขมรก็ยังระดมยิง BM21 อย่างหนักใส่ไทยเราเหมือนกันนะครับคือยิงเข้ามาเนี่ยในพื้นที่ตอนในของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเรียกว่าเป็นการเปิดฉากรบเต็มอัตราศึกตลอดแนวแล้วกับบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าเนิน 677 ห้วยตามาเรีย ปราสาทคณาปราสาทตาเมือนธมและก็ปราสาทตาควายซึ่งตอนนี้รายงานล่าสุดออกมานะครับจุดปะทะกันหนักๆเนี่ยในสุรินทร์ตอนนี้เป็นพื้นที่ปราสาทคณากับปราสาทตาเมือนธมและก็ปราสาทตาควายเรียกว่าถล่มกันหนักมากทั้งเขมรและก็ไทยเรามีการระดมยิงปืนใหญ่แบบไม่ลดละเลยเพราะอย่าลืมว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยปราสาทคณาของเราเองก็ต้องการเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขมรเหมือนมีการขึ้นมาสร้างกระเช้าตั้งฐานที่มั่นในบริเวณนั้นประชิดอยู่ส่วนปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของฝั่งไทยเราเลยที่เขมรต้องการนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยึดปราสาทตาเมือนธมได้มันก็อาจจะเป็นการบ่งบอกถึงชัยชนะและก็แพ้ได้เลยกับปราสาทตาเมือนธมเพราะว่าจุดขัดแย้งหลักๆก่อนหน้านี้ที่จะมีการปะทะกันทั้งสองรอบเนี่ยก็เป็นปราสาทตาเมือนธมแล้วก็อีกจุดหนึ่งปราสาทตาควายอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับคือระดมยิงกันหนักมากๆแล้วเขมรครับก็ทำการยิง BM21 เนี่ยลงพื้นที่บ้านเรือนฝั่งประชาชนไทยเรานะอยู่บริเวณบ้านสายโทครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าการสูญเสียแต่อย่างใดแต่ว่าต่อมาครับรายงานแบบเป็นทางการจากกองทัพภาคที่ 2 ในเวลา 9:20 น.ครับเราสามารถทำลายกระเช้าของเขมรได้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นบันไดปูนบริเวณเนิน 350 กระเช้าใหม่ปราสาทตาควายหลังเนิน 350 ทางด้านทิศตะวันออกของปราสาทตาควายนั่นเองในระยะ 300 เมตรเนี่ยเราทำลายหมดเป็นที่เรียบร้อยซึ่งมันมีข้อดีก็คือการเติมกำลังส่งกำลังของเขมรมันจะไม่ง่ายอีกแล้วนะครับอย่างที่รู้กันบริเวณเนิน 350 เนี่ยเขมรมีจุดเติมกำลังที่เยอะมากแล้วก็มีการเติมกำลังอยู่ 2 จุดก็คือบันไดปูนกับกระเช้าซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่สามารถยึดได้แต่ว่ารอบนี้เราวางแผนมาเป็นอย่างดีครับทำลายกระเช้าไปก่อนซึ่งก็เป็น S16 เลยครับที่ขึ้นปฏิบัติการทำลายที่ตั้งทั้งอาวุธและก็กองบัญชาการของเขมรเองมีการยิงปืนใหญ่ปืนคอเนี่ยใส่ฐานอนุพงศ์ของไทยเราโดยรายงานออกมาจากทางฝั่งโฆษกกองทัพบกนะครับก็มีฐานไทยตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วครับจำนวน2นายบาดเจ็บจำนวน4นายซึ่งการเสียชีวิตนี้เนี่ยก็เป็นบริเวณฐานอนุพงศ์ครับพื้นที่ช่องบกกับพื้นที่ช่องอานม้าที่เขมรระดมยิงปืนใหญ่หมายมั่นปั้นมือที่จะถล่มฐานที่มั่นไทยเราในสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ ยังมีการยิงด้วยอาวุธปืนเล็กอาวุธวิถีโค้งจนถึงปัจจุบันเลยซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยก็มีการตอบโต้เหมือนกันเพราะมันมีรายงานออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่แล้วครับว่าเขมรนั้นมีการล็อกเป้าสนามบินบุรีรัมย์กับกองบินโคราชและก็พิกัดปราสาทตาควายตาเมือนธมที่เขมรล็อกเป้ายิงนะไม่ว่าจะเป็น BM21 หรือว่าอาวุธยิงจรวด RM70 ซึ่งตอนนี้ก็มีการยืนยันออกมาแต่ว่าไม่เป็นทางการจากจ่าไอทัพฟ้านะครับอดีตทหารอากาศแหละที่บอกว่ามีการเบิกลูกยาวไข่ยักษ์น้ำหนัก 1,000 ปอนด์เนี่ยออกไปเยอะมากที่สุดในประวัติศาสตร์การรบเลยของฝั่งไทยเราเรียกว่าเขมรแทบจะคิดไม่ถึงอย่างแน่นอนซึ่งเราก็มีการเตรียมการตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับกับเครื่องบินรบ F-16 กับระเบิด 1,000 ปอนด์ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ซึ่งหลักการรบของเขมรครับก็เหมือนจะมีการเริ่มกำหนดพื้นที่กระสุน BM ตกและก็จะใช้ทหารราบนั้นเข้าตีซึ่งเป็นยุทธวิธีที่เดินเกมเชิงรุกเราเนี่ยก็ต้องตั้งรับอยู่ในดินแดนก่อนเพราะเขมรเหมือนจะเริ่มทำการเชิงรุกบุกขึ้นมายึดพื้นที่อันนี้ก็เป็นรายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการนะครับของพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 รู้สึกว่าตอนนี้จะหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องบกศรีสะเกษบุรีรัมย์หรือแม้แต่สุรินทร์เนี่ยก็ยังคงปะทะกันอย่างหนักปะทะกันอย่างดุเดือดก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยแนวหน้าและก็พี่น้องประชาชนที่อพยพกันทุกท่านด้วยส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็เป็นยุทธบดินทร์68ทางฝั่งแม่ทัพภาคที่1ครับก็พร้อมที่จะบัญชาการรบบริเวณแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วโดยก็มีรายงานออกมาว่าได้ทำการลงพื้นที่แล้วและก็จะบัญชาการด้วยตัวเองซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องมาจับตากันนะครับว่าปอยเปตคาสิโนรังคอเซ็นเตอร์บ้านหนองจานกองกำลังบุรพาเนี่ยจะได้เปิดไหมหลังจากตอนนี้เรากำลังเร่งอพยพชาวบ้านอยู่ซึ่งก็แน่นอนว่าเหล่าทัพเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเราจำเป็นป้องกันตนเองและก็คุ้มครองประชาชนไทยซึ่งฝั่งฮุนเซนเองเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับฮุนเซนเนี่ยมีภาพออกมา PR ออกมานะครับว่านั่งบัญชาการรบเองภายในคฤหาสน์หรูเลยที่ตาเขมาจังหวัดกันดารโดยก็มีการประกาศยกเลิกแผนการเดินทางทั้งหมดของฮุนเซนเพื่อที่จะบัญชาการรบเองเลยแล้วรายงานจากฝั่งของเขมรครับมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงว่าเขมรไม่ได้ยิงไทยเราก่อนแต่ว่าเป็นฝั่งไทยเราก่อนนี่แหละที่ใช้อาวุธหนักโจมตีซึ่งมาลียืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวที่ไทยเราเสนอไปเนี่ยมันไม่เป็นความจริงก็ไม่แปลกใจนะครับมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่การปะทะรอบที่แล้วซึ่งเขมรไม่ยอมรับความจริงอะไรทุกอย่างเลยครับเราโพสอะไรไปเขมรก็บอกว่า fake news fake news อย่างเดียวเลยแต่ตอนนี้เหมือนแผนของเราเนี่ยกำลังไปได้สวยเลยนะครับคือน่าจะมีการตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงก่อนถ้าเกิดว่าเราตัดเส้นทางได้โอกาสที่จะเข้าไปเก็บยึดพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสได้ง่ายขึ้นเพราะเขมรอย่าลืมว่ารบกันรอบที่แล้วเนี่ยเขมรเติมพลมาแบบไม่ได้กลัวทหารที่จะเสียชีวิตเลยนะครับคือส่งมาทีละ100คน200คนแต่ว่ารอบนี้การเติมกำลังพลก็อาจจะติดขัดเยอะมากๆซึ่งเดี๋ยวเรามารออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับก็ ผมจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้เหมือนเป้าหมายหลักของเราเนี่ยจะเอาปราสาทตาควายไว้ก่อนเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ยึดได้พอสมควรแล้วนะครับถ้าเกิดได้ปราสาทตาควายมาปั๊บที่เหลือมันน่าจะเข้าทางไทยเราอยู่พอสมควรเลยซึ่งวิธีที่เราโต้กลับเขมรก็คือถ้าเกิดเขมรยิง BM มาตกใส่พื้นที่บ้านเรือนประชาชนปั๊บเนี่ยเครื่องบินรบ F-16 ของไทยเราจะขึ้นทันทีนะครับแล้วขึ้นไปเนี่ยก็คือเป้าหมายทำลาย BM ของเขมรเลยก็เป็นการตอบโต้ที่สมน้ำสมเนื้อมากๆอย่างที่ผมบอกเลยครับปะทะกันในสนามสงครามเนี่ยก็อีกเรื่องนึงปะทะกันในรูปแบบข่าวสารก็อีกเรื่องนึงเพราะกระทรวงกลาโหมของเขมรเนี่ยก็ได้ออกมาโจมตีฝั่งไทยเราอย่างต่อเนื่องเหมือนกันบอกว่าเรารายงานข่าวเท็จบ้างบอกว่าไทยเราเป็นฝ่ายยิงก่อนบ้างเปิดจากโจมตีเวลา 5:00 นบ้างหลังมีการยั่วยุหลายครั้งเนี่ยกัมพูชาบอกไม่ยิงตอบโต้เป็นไปได้นะครับไม่ยิงตอบโต้แต่ว่าเราโดนยิงไป1ครั้งด้วยซ้ำหลังจากการปะทะรอบแรกซึ่งก็มีทั้งภาพและก็คลิปออกมาเลยครับกับทหารเขมรที่วิ่งหนีออกมากระเจิงหลังจาก F-16 ของเราเนี่ยไล่ถล่มในพื้นที่ช่องอานม้าหรือแม้แต่การอพยพต่างๆเนี่ยเขมรก็ทยอยอพยพมากยิ่งขึ้นแล้วก็คงต้องรอติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดแล้วก็เฝ้าระวังกันนะครับคุณผู้ชมครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ពងបាញ់គ្នាបាញ់គ្នានេះថាចុះមកទិញម្ហូបចុះទិញម្ហូបបានទិញម្ហូបទេបានទិញម្ហូបទេចុះដល់ជើងភ្នំវិញបាញ់គ្នាឥឡូវរត់ឡើងភ្នំវិញនេះពីអ្នកអូនពីអ្នកអូនរត់ឡើងភ្នំលើវិញអ្នក
ផ្ទុះហើយបងប្អូនផ្ទុះហើយខាងតំន់តាប៉ៃផ្ទុះហើយចាប់ពីម៉ោង5ជាងឥឡូវខ្ញុំនៅក្នុងព្រៃពីអ្នកប្អូនមកពីបៃលិនបាយមិនទាន់បានស៊ីទេ។
អូស្មាចចុះអស់ហើយទៀតហើយបងប្អូនយើងគ្មានបានស្នុកសុកស្រួលតែទៀតហើយពួកអាចោសៀមនេះណាចុះពីភ្នំទៅច្រើនម្ដងថានេះច្រើនហ្មងវាបាញ់ជាប់នឹងម្ដងនាំកូននាំចៅទៅអស់ហើយបងប្អូនយើងទៀតហើយ។